Track A ครับ ส่วน Qualify อันดับที่ สี่ อยู่ Track B น่าสนใจครับ
ปทุมร้อนมากเลยครับจากสนามบุญช่วยไปทำไมครับพี่แข่ง
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
แข่งบุรีรัมย์ฮะ
พี เอส ซี กลาดครับ นารากะ Original King ครับ ไปก่อนแล้วครับ
ยาวๆครับเดี๋ยวมาดูครับ
สฟาน่าครับสฟาน่าเวลา สิบเอ็ด
จุดเก้าสองสี่ครับโอ้โห
อ๋อไม่ใช่สิบจุดเก้าสองสี่ ครับ สิบจุดเก้าสองสี่
ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคุณผู้ ชม
Track A ครับ จี๊ดมากตอนนี้ สิบจุดหกห้าหก ไปเลยครับ
โอ้ เฟี้ยวฟ้าวเผาแก้วฮะ ก็ยังสามารถพูดคุยพวกเราได้ครับผ่านทาง เอส เอส ครับ สี่หกสี่สองห้าห้าห้า นะครับในการร่วมสนุกแล้วก็ไปลุ้นกับพวงมาลัยนาดี้ Limited Edition อีกสองรางวัลที่เรามอบให้นะฮะกติกาในการชิงพวงมาลัยนาลี่เนี่ยนาดี้นะขออภัยครับง่ายมากครับพิมพ์ เอ็กซ์ โอ แล้วก็ตามมาด้วยหมายเลขรถที่คุณเชียร์นะครับแล้วก็ส่งมาที่ สี่หกสี่สองห้าห้าห้า เช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องเว้นวรรคเลยนะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะโหวต